นิยายเสียงเรื่องบันทึกปิ่น เล่มที่ 1 บทที่ 8 เลิศล้ำในแดนดิน ตอนย่อยที่ 4 ขณะที่หวงจื่อเสียกำลังขบคิดอยู่ว่าความยุ่งยากที่ว่านี้คืออะไร ก็ได้ยินเสียงหลี่ซูไปกล่าวเรียบๆว่า เดิม2 วันนี้ข้าสมควรจะนำเทียบวันเกิด วันเดือนปีเกิดนั้นออกมาได้แล้ว เพราะถึงอย่างไรเวลาก็กระชั้นมาก น้ำเสียงเขาไร้อารมณ์ความรู้สึกใดๆ เรียบเฉย ราวกำลังพูดถึงดินฟ้าอากาศในวันนี้ ไร้ความลังเล ไร้ความรังเกียจ ทว่ากลับยิ่งแสดงถึงความไร้รักของเขา หวงจื่อเสียนึกถึงสีหน้าเคว้งคว้างหมองเศร้านั้นของหวางรั่วแล้ว อดถามเสียงแผ่วไม่ได้ หรือท่านอ๋องคิดจะเปิดโปงความจริงในช่วงแต่งตั้งพระชายา หากเป็นเช่นนี้ เกรงว่าจะหักหน้าฮองเฮาและตระกูลหวาง ข้าจะแก้ไขปัญหาเป็นการส่วนตัว หน้าของตระกูลหวางแห่งหลังหยา ข้าจะไม่ไว้หน้าได้อย่างไร ขณะที่หวงจื่อเสียไม่รู้จะพูดสิ่งใด กลับหันไปเห็นหวางรั่วเดินมาจากตำหนักด้านใน สายลมเย็นยามค่ำคืน พัดชายเสื้อและผมของนางปลิวขึ้น นางสวมชุดเหลือง บนศีรษะเกล้ามวยหลวมๆ ข้างจรผมปักปิ่นลาย ใบไม้น้ำค้างเกาะอันหนึ่ง นางพาหลันอวินเดินทะลุผ่านภูเขาจำลองในสวนมาทางพวกเขา รูปร่างนางโปร่งบางสมส่วนสูงกว่าสตรีทั่วไปครึ่งช่วงศีรษะ ยามเยื้องย่างท่วงท่าไหลลื่นเป็นธรรมชาติ อ่อนช้อยตรึงใจผู้คน มาถึงตรงหน้าพวกเขานางย่อกายคารวะอย่างชดช้อย ทักทายเสียงเบาว่า คารวะท่านอ๋อง หลี่ซูไปพยักหน้า แสดงท่าให้นางลุกขึ้น นางยืดกายแหงนหน้ามองหลี่ซูไป พูดเสียงแผ่วเบา ขอบพระคุณท่านอ๋องที่ดูแลถามไถ่ด้วยตนเอง หวางรั่วสำนึกซาบซึ้งในใจ คาดว่าพระราชวังต้าหมิงป้องกันนั่นแน่นหนา ทั้งยังมีกำลังของจวนอ๋องและกองทหารองครักษ์วังหลวงมากมายเพียงนี้ เฝ้าระวังรักษาทั้งเช้าค่ำ ต้องไม่เกิดเหตุผิดพลาดแน่ ท่านอ๋องสามารถวางใจได้เต็มที่ มาดว่านางเอ่ยวาจาเช่นนี้ แต่ดวงตาที่เบิกกว้างมองหลี่ซูไปนั้น เผยแววหวาดกลัวราวลูกกวางน้อยที่ตื่นตระหนก กระทั่งยังมีแววอาลัยอาวรณ์ตัดไม่ขาดอย่างหนึ่งด้วย หวงจื่อเสียสามารถนึกภาพออก หากยามนี้หลี่ซูไปฟังคำพูดของนางแล้วจากไปจริง นางน่าจะผิดหวังเสียใจถึงปานไหน โชคดีที่หลี่ซูไปเพียงยิ้มน้อยๆกล่าวตอบว่าต้องเป็นเช่นนี้แน่ไม่จำเป็นต้องกังวลเจ้ากลับไปพักผ่อนก่อนเถิด นับแต่พรุ่งนี้ไปก็อยู่ในวังให้สบายใจเจ้าค่ะ หวางรั่วปิดสาบเสื้อย่อกายคารวะ ขนตาดกยาวแผ่บังตาทั้งสองของนางแสงโคมแวบผ่านในตาราวคลื่นน้ำพริบตานั้นหวงจือเสียยังนึกว่านั่นคือหยาดน้ำตา หวางรั่ว ลุกขึ้นไม่พูดอะไรอีกก้มหน้าเดินไปทางตำหนักด้านในหลี่ซูไปและหวงจือเสียมองนางเดินอ้อมภูเขาจำลองกับตำหนักอย่างแช่มช้าทว่าการเคลื่อนไหวไม่หยุดนิ่งท่ามกลางสายลมราตรียามเดินถึงประตูตำหนักสีหน้านางคล้ายใจลอยเล็กน้อย เท้าเตะถูกประตู เท้าเตะถูกธรณีประตูทีหนึ่ง หลันอวินรีบพยุงนางแล้วช่วยจัดชายกระโปรงให้ หลี่ซูไปถอนสายตากลับมาสำทับว่าในเมื่อมีคนเฝ้ามากมายเพียงนี้เช่นนั้น ข้าก็จะกลับจวนแล้วที่นี่เจ้าก็เฝ้าระวังให้มากก็แล้วกัน ได้หวงจือเสียรับคำ ดวงตากลับจับจ้องอยู่ที่ตำหนักด้านในเห็นเสียนอวินถือปิ่นโตออกมา เดินไปยังห้องครัวเล็กที่ด้านหลัง หลันอวินถือโคมออกมาส่องดูที่ด้านนอกพลางพูดอะไรเบาๆ หวงจือเสียตะโกนถาม ข้ามภูเขาจำลองพวกเจ้าหาอะไรหรือ หลันอวินเอามือป้องปากตะโกนว่า ปิ่นลายใบไม้น้ำค้างเกาะของพระชายาหายไป หวงจือเสียโบกมือให้หลี่ซูไปก่อนบอก ข้าจะไปช่วยพวกนางหาดูหลี่ซูไปมองส่งนางสาวเท้าผ่านสวนไปโดยไม่เอ่ยวาจา ยามหวงจือเสียเดินผ่านภูเขาจำลองเห็นจุดสีทองบนพื้น วัตถุลายใบไม้ฉลุจากทองบนนั้นประดับด้วยไข่มุก2 เม็ด ราวหยาดน้ำค้างเป็นปิ่นลายใบไม้อันนั้นที่ปักอยู่ข้างจรผมของหวางรั่วเมื่อครู่ หวงจือเสียเก็บมันขึ้นมาแล้วย่างเท้าไปข้างหลันอวินเพื่อส่งมันให้นาง หลันอวินรับปิ่นไปยามทั้งสองเดินไปถึงปากประตูตำหนักพอดีเจอกับเสียนอวินที่ถือปิ่นโตกลับมาเสียนอวินเปิดปิ่นโตให้พวกนางดูอย่างกลัดกุ้ม แม่ครัวของห้องครัวเล็กถูกส่งตัวออกไปแล้วเจอแต่ขนมเปี๊ยะใส่เหอเถา หมายถึงลูกวอลนัท ไม่กี่ชิ้นในตู้คืนนี้พวกเจ้าจะกินหรือไม่ กินกิน รู้จักแต่กินเจ้าดูสิว่าเอวเจ้าขนาดเท่าไรกันแล้วหลันอวินประชดประชัน เสียนอวินเถียงกลับเฮ้อปีนั้นอย่างกุ้ยเฟยอวบอัดอิ่มเอิบงามล่มบ้านล่มเมือง อย่างเจ้าหรือจะเทียบหยางกุ้ยเฟยได้อีกอย่างหยางกุ้ยเฟยเป็นบุคคลเมื่อ100 ปีก่อนตอนนี้ไม่นิยมสาวงามร่างอวบนานแล้ว ดูรูปร่างพระชายาของเรานั่นถึงจะเรียกว่างดงามชวนพิศ หวงจื่อเสียยืนอยู่ในตำหนักแต่ไม่ได้ยินเสียงจากเรือนตะวันออกเลยสักนิดจึงอดสาวเท้าไปที่ปากประตูแล้วมองเข้าไปไม่ได้ในเรือนน้อยบนเตียงเตี้ยห้อยพู่แกะลายดอกไหถังผ้าห่มเลื่อมทอลายยังพับอยู่อย่างเป็นระเบียบ ต่างแกะลายดอกไม้ฝังเปลือกหอยที่ถูกวางนิ่งใต้หน้าต่างนั้นว่างเปล่าบนพรมพื้นทองลายบุปผาโปรย วางโต๊ะเตี้ยตัวหนึ่งและเบาะรองนั่ง2 ชิ้นตู้ไม้ประดู่ลายดอกไม้ สี่ฤดูใบหนึ่งตั้งอยู่มุมผนัง โคมเปล่งรัศมีราวประหลอดสีเงินสาดใส่พื้นสว่างเย็นส่องทั่วเรือนน้อยไร้เงาคน หวังรั่วที่เมื่อครู่เดินเข้าเรือนตะวันออกภายใต้การเฝ้ามองของคนมากมาย เพียงแค่ชั่วพริบตาสั้นๆกลับหายไปจากเรือนอย่างไร้ซุ้มเสียงราวควันสลายไปในอากาศ ขณะผู้เกี่ยวข้องด้านหลังตะลึงเหม่ออยู่นั้น หวงจื่อเสียได้สาวเท้าเดินหน้าไปเปิดตู้ดูแวบหนึ่งทั้งก้มตัวดูใต้เตียงสุดท้ายเปลี่ยนไปดูที่ด้านหลังต่าง เปิดหน้าต่างที่ปิดแน่นออกดูด้านนอกเห็นทหารยาม2 คนยืนตัวตรงหันหน้าหาหน้าต่างเรือน น้อยอยู่ นางเงยหน้าเห็นหลี่ซูไปที่ตำหนักด้านหน้ากำลังพูดอะไรบางอย่างกับหวางอวินที่อยู่ด้านข้างคล้ายหางตาสังเกตเห็นความเคลื่อนไหวทางด้านนี้ของนางสายตาเขาจึงเบนมองมาทางนางแวบหนึ่งนางโบกมือให้เขาแสดงท่าทางว่าเกิดเรื่องขึ้นแล้วหลี่ซูไปและหวังอวินซอยเท้าเดินผ่านสวนมามองในเรือนที่ไร้เงาคนแวบหนึ่ง แล้วรีบสั่งคนทั้งหมดค้นหาทั้งตำหนักใหญ่เรือนตะวันออกและเรือนตะวันตกทันทีแต่ตำหนักหยงฉุนใหญ่เพียงเท่านี้คู่เดียว ทุกซอกทุกมุม ล้วนถูกค้นจนทั่วกลับปราศจากร่องรอยของหวางรั่วได้ยินเสียงฝีเท้าสั้นถี่มาจากภายนอกฉางหลิงนางกำนัลข้างกายฮองเฮาพาสู้ฉีเข้ามาอย่างรีบเร่งถามว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น รอจนเห็นหลี่ซูไปอยู่ในตำหนักนางจึงรีบคารวะเขาจากนั้นมอง เสียนอวินและหลันอวินด้วยสายตาตั้งคำถาม เสียนอวินรีบตอบเสียงแผ่วเบาว่า พระชายามิรู้ว่าไปที่ใดแล้ว ช้างหลิงตกใจมาก ข้าได้รับพระสวนีของฮองเฮามาส่งดอกไม้ประดิษฐ์และเสื้อผ้าที่ตรวจนับแล้วแก่พระชายาพร้อมสู้ฉี ไฉน เวลาช่วงสั้นๆผู้คนตั้งมากมายไฉนจึง หวังอวินเอ่ยเจ้ากลับไปทูลฮองเฮาก่อนเถิดข้าอยู่ทางนี้จะสั่งคนค้นตำหนักหยงฉุนดูอีกรอบหากหาคนพบจะต้องรีบกราบทูลฮองเฮาแน่ พวกเจ้ารั้งอยู่ทางนี้ช่วยหาคนข้าจะรีบกลับไปตำหนักเผิงหลายก่อน ฉางหลิงสั่งการพลางแสดงสัญญาณให้นางกำนัลหลายคนด้านหลังซึ่งถือเสื้อผ้าอยู่ รีบวางของลงแล้วเร่งรุดพาคนสองสามคนกลับไปก่อน หวังอวินมีคำสั่ง ในตำหนักหยงฉุนมีผู้คนมากมายแทบพลิกสนามหญ้าทุกตารางนิ้ว พื้นศิลาทุกแผ่นท่อนไม้ทุกท่อนค้นหามากกว่า10 รอบแต่กลับไม่พบร่องรอยใดๆ เป็นเหมือนกับคำทำนายโดยแท้หวางรั่วหายตัวไปก่อนงานมงคลใหญ่ทั้งยังหายไปท่ามกลางการเฝ้าระวังรักษาอย่างเข้มงวดของทหารองครักษ์มากมายในพระราชวังต้าหมิง